ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี จำนวนเงินสมทบเฉลี่ย แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ นะ เพราะนั้นปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทราบกันก่อนว่าเราจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ เราต้องจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนจ่ายมากยิ่งได้รับ เงินบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง นะครับ ตัวอย่างนะครับจากโจทย์เงินสมทบประกันสังคม ส่งเงินสมทบมา ยี่สิบสอง ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบสอง ปีลบ สิบห้า เท่ากับ เจ็ด ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น เป็น อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพันห้าร้อย บาท เท่ากับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อเราคำนวณไปแล้วนะครับ เราก็สามารถไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม แอท เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ ได้เลย นะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อย และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เรื่อยๆได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ